มาเด้อ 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 มาเด้อ
หว่านแล้ว ขอหว่านแล้ว
หว่านเลย หว่านเลย พุ้นเห็นบ่ พุ้น หว่านเสร็จเห็นว่ามันกินหมดแล้ว หว่านลงไป ใหญ่เร็วบ่จ้า กินได้ละเด้ นี่พุ้นน่ะ เพิ่นบ่ เห็นบ่ พุ้น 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 พุ้น